สวัสดีเจ้าเมนูวันนี้ค่ะจะแกงเห็ดถอบนะเจ้าหรือว่าเห็ดเผาะเนาะแกงใส่ยอดบะเม่านะเจ้าเป็นเห็ดที่มีราคาแพงแสนแพงอยู่ในช่วงนี้นะเจ้าช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลเห็ดเผาะนะเจ้าหน้าตาก็จะลูกกลมๆอย่างนี้เนาะถ้าผ่าข้างในก็จะเป็นสีขาวจัดลอดเนี่ยเจ้าถ้าอ่อนๆนะเจ้าถ้าแก่ๆก็จะเป็นสีดำๆเนี่ยแต่กินได้อยู่นะเจ้า
เมนูวันนี้เราจะแกงเห็ดถอบใส่ยอดบะเม่ากันนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเราเนาะ เอาเห็ดมาหั่นมาซอยนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็หั่นซอยยอดบะเม่านะเจ้า หรือจะใช้เป็นใบมะขามอ่อนก็ได้เนาะ มาดูในส่วนเครื่องแกงนะเจ้า หอมแดงใส่ครกลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยกระเทียมเนาะ พริกแห้งนะเจ้า ใส่นักเผ็ดนักนะเจ้า กะปินะเจ้า ผงชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า ตามด้วยปลาฮ้าเนาะ แกงเมืองนะเจ้า มาโขลกเครื่องแกงให้ละเอียดนะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ย้ายไปหน้าเตาเนาะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไปนะเจ้า ตักเครื่องแกงที่เราตำตะกี้ใส่ลงไปเนาะ ตามด้วยน้ำล้างครกนะเจ้า น้ำเดือดเบิดเลิศเบิดเลิศก็ใส่เห็ดถอบลงไปนะเจ้า แกงเมินให้น้อยนะเจ้าเห็ดถอบเนาะ อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ใส่ยอดบะเม่าลงไปนะเจ้า มันจะส้มอ่อมหล่อมนะเจ้า แกงเห็ดถอบเนาะ คราวนี้ก็มาชิมรสชิมชาตินะเจ้า จางยังก็ใส่ลงไปนะเจ้า ถ้าบ่จางยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูตามฤดูกาลนะเจ้า แกงเห็ดถอบใส่ยอดบะเม่าเจ้า